ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องลิงดงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พ่อตาอยากลองขี่ทัวริ่งนี่ครับ Versys 650 ครับ ของพ่อตานะครับ R15 นะครับ อยากลองเปลี่ยนแนวนะครับ จากสปอร์ตมาเป็นทัวริ่งนะครับ ว่าการขับขี่ท่านั่งมันจะเป็นยังไงนะครับ ต่างกันไหมครับ เห็นพ่อตาบ่นๆอยู่นะครับ R15 ขับไปก็ก้มปวดข้อมือ ปวดหลังนะครับ วันนี้ก็เลยอยากลองเปลี่ยนแนวดูนะครับ ลองดูนะครับ ซึ่งคนที่อยากได้ก็คือแฟนผมนะครับ ยังไม่ได้ขี่เลยนะครับ คนอยากได้ยังไม่ได้ขี่นะครับ ตอนนี้ก็ให้พ่อตาลองก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพ่อตาแต่งตัวเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้พ่อตาต้องเต็มยศสักหน่อย <laughs> และนี่คือโฉมหน้าผู้อยากได้รถนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขี่รถสักทีนะครับ ดูครับ <laughs> รู้สึกยังไงครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้แต่นั่งดูนะครับ ลูบๆคำๆ แค่นั้นก็มีแหงแล้ว อันนี้ก็ให้พ่อตาลองก่อนนะ <laughs> ให้พ่อตาเจิมให้ ครับเดี๋ยวเรารอไปดูพ่อตาขึ้นคล่อมก่อนนะว่าทรงจะได้หรือเปล่า <laughs> ก็ตามมาแล้วครับ
จะการหนีเลยเหรอ มันเหยียบได้ไหม อันนั้น มันสูงกว่าได้หนึ่ง <laughs> อันนี้มันเหยียบได้ยังไง
พ่อสูงร้อยเท่าไหร่
170
170
นี่มันเหยียบได้ไหมอันนั้นเหยียบไม่ได้เลยนั่น
ลงข้างเดียวพอลงสองข้าง
นะ
ลงอีกข้างนึง ก็ขย่งนิดหน่อยนะครับ170
ต้องไปเจอกันไหม อันนั้นน้อยพอได้อันนั้นไม่สูงกว่าคนนี้เลย
ไปเลย คันนี้ R15 ของพ่อนะครับ170ยังได้ขย่งนะครับนี่ R15 แนวสปอร์ตนะครับพ่อชอบแนวสปอร์ต แต่อยากลองขี่ทัวริ่งดูนะครับ ตัวนี้เทน่าของผมนะครับนี่ <laughs>
ขาตั้งลงดับเลยมา รุ่นนี้
ว่าคันใส่เกียร์ก็สิดับอยู่ ว่าใส่เกียร์บ่ได้
นั่ง มาดับมา เฮ้ยมันจะมาขั้นนั้นเลยนี่ บ่ดอก